E E
เดินมา
มีที่ด้านซ้ายนะระวังนะ
เสามาเสามา
โง่
ไปด้านซ้ายระวัง
สายปัญญาอ่อนนะสายปัญญาอ่อนสายปัญญาอ่อน
ดูอีทไว้ดูอีทไว้ไม่เป็นไร
เดฟดูให้หน่อยพี่ใหม่ไปดูเอาคนอื่นหน่อยที่ไม่ใช่พี่ใหม่ไปดูซ้ายหน่อย
เฟกนะ เดี๋ยวโฮไว้โฮไว้เดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีทมาอีทแล้วสเปซโมกลุกเดฟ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 ให้ได้เดฟให้ได้สวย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 
หลังด้วย
เดินเดินทะลุอีทมาเร็วอีทอีท
เดินมาเดินมา
ตะเวนนะตะเวน
บอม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 
ตะเวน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 ใน3 2 1ตะเวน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  สวยสวย เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาแล้วสเปซเดินเข้ามาแล้วสเปซเดินเข้ามาแล้วสเปซเดินเข้ามาอย่าคาโชกเดินเข้ามา เดินเข้ามาอย่าคาโชกเดินเข้ามาอย่าคาโชกเดินเข้ามาเดินอีทมาเร็วอีทอีท
รับอีกลูกรับอีกลูกรับอีกลูก
เดินอีทมาอยู่ในเนี่ย เดินอีทมาก่อนเดินเซาอีทมาเดินเซาอีทมาเดินมาเดินเซามาเซามาเซามาได้ระบอกเดินเซามา เดินเซามาเดินเซามาเร็วเซาเซาเซา เซามาเซามาได้ระบอกได้ระบอก เดินเซามาเซามาเซาอีทมาเร็วเซาอีทเซาอีทเซาอีทใน3 2 1เซาอีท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 
เรารับนะเรารับเรารับ
สเปซหน่อยสเปซสเปซสเปซ
เอาละนะมันลุกกันนะ
สเปซสเปซสเปซไว้สเปซไว้สเปซไว้มันลุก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 
รับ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 
รับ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 เดินอีทมาเดินอีทมายาวอีทมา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 อีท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  อีทอีทอีทเดินอีทยาวอีทยาวอีทยาว อีทอีทอีทชาโลชาโลชาโลเสาใน3 2 1เสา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 เอาไม่ได้เอาไม่ได้
เขาจะแตกครับ
เดินอีทมาอีทมาอีทมา หายไปไหนวะหายไปไหนวะ
ทำมงคลให้เจอหน่อย
มันแยกกันสองฝั่งซ้ายกับขวา
ไล่ไล่ไล่ไถไล่ไถ
อีทอีทไปอีทไปอีทไปเดินอีทไป มันมาอัพแล้ว
มันมาอ่ะมันหนีอ่ะ
ผมไล่เคียวตัวนี้อยู่พี่
ปิ้งปิ้งหน่อย
นี่นี่นี่ ตัดให้ละ
กำลังเดิน
เพื่อมาลงช่วยตัวหนึ่ง
ออกไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เก็บของตรงโชคแล้วใช่ไหม
อ้าว ลงช่วยเหรอจ๊ะโดนนะไอสัตว์ แม่งตีตอนดิดเมาส์ไม่ทัน
มาอัพเลยมาอัพยัง
เตรียม
โฮไว้โฮไว้โฮไว้ เดินมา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 เดินซ้ามาซ้ามา สเปซหน่อยสเปซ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 รับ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 
เดมอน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 
ลูกเวทลูกเวทลูกเวทไว้ลูกเวทไว้เวทไว้เวทไว้เวทเวทใน3 2 1เวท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 สวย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 สเปซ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 
เตรียมเตรียมเตรียม
รับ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  เดินเหมือนเท้ามาเดินเท้ามา regroup ตรงเท้าก่อน ในจูในจูเนี่ยในจูในจูในจูอยู่ในจู เดินอีทมาเดินอีท มา east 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 ลุก south west ไว้เดินเซามาเซามาเซายาวเซายาวได้แล้วบอกเซายาว south west
ขอจูขอจู
รอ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 เดินเซามา south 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 west south west เดินมาเซาเซามาก่อน south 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 ใน3 2 1 south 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 space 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 หน่อยต่อไปมัน turn space ต่อไปมัน turn เดิน east มา east มาเรื่อย east มาเรื่อย east มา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 เร็ว ห่างไป east หน่อยห่างไป east หน่อยห่างไป east เดิน east มา east มา east มา east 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 มา east มา east มา east มาเรื่อย east มาเรื่อยได้แล้วบอกได้แล้วบอก ได้แล้วบอก
เรียมสามวิเรียมสามวิ
เดินมาเดิน east มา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  south east นะ south east ใน3 2 1 south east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  ได้ให้ปิดได้ปิดให้ได้สวยสวยสวย
ใครตายรีเกียร์ใครตายรีเกียร์อย่ายืนเนียง
เดิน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 เท้าเดินเดิน north east มาเดิน north east ไปรับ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 กูตายกูตาย รีบเลย
หมดหมดไปลิฟต์
รีบเลยรีบเลยรีบเลย